ตอนกี่โมงเนี่ย นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับวันนี้เป็นวันพฤหัสวันครู วันดีนะครับอันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับสวัสดีนะครับ Facebook อาจดีเลย์นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปนะครับให้ลูกค้านะครับ ที่ หลายๆท่านบางท่าน ที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ส่งวิดีโอคลิปมาถามว่า นะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเพื่อนๆในเฟซทุกท่านครับ วันนี้ระหว่างรอเวลาส่งของก็แพ็คของส่งก็ นะครับทำ คลิปวิดีโอนะครับให้แบ่งปันให้ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับมี มีลูกค้านะครับ ส่งคลิปมาบอกว่าตกใจนะครับทำไมเครื่อง เครื่องที่ ที่สั่งซื้อไปนะครับเครื่องที่ นะครับส่งมาให้เช็คนะครับ ก็บอกว่า อ่า อะไรนะ เครื่องมันรวน ตกใจเลยนะครับจริงๆมันมันไม่ใช่อาการเครื่องรวนครับมันเป็น demo ของเครื่องนะครับ ซึ่ง เจ วี ซี ก็มีนะครับเป็นฟอนต์ KENWOOD ก็มี อ่า Pioneer ก็มีนะครับอ่าก็เรียกว่า เป็นฟังก์ชัน DEMO ว่า DEMO นี่คือถ้าเราไม่ touch screen สักพักหนึ่งมันจะวน มันจะวนมันจะวนแบบนี้ครับนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ KENWOOD รุ่นนี้นะครับ
นี่ครับเป็นอาการพอเปิดจอขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ พอเปิดจอขึ้นมาแล้วแล้วก็เปิดวิทยุอย่างนี้นะครับ อ่ามันก็มีเสียง อ่าพอมีเสียงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะกลับของมันไปเองอัตโนมัติ กลับไปตัวไอ้ว่า standard เลยนะครับ ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นรวนอะไรอีกแบบไม่รู้ครับ อาการมันน่าจะรวนมั้ง นะกลับไปอีกแล้ว กลับไปหน้านี้อีกแล้ว มันรวนหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ยไปแล้ว แล้วก็คลิกหน้าจอใหม่อีกที มันก็จะกลับมาหน้านี้ เนี่ยมันไปเชื่อมต่อตัวเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยพอเข้าไปพวกเมนูอื่นแล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาเนี่ยหน้าจอแบบนี้ตลอดเลย ผมไม่รู้ว่ามันรวนเป็นอะไรรวนไม่รู้เนี่ย เพราะตอนนี้มันรวนหมดเลย จอมันรวน
ก็จะเป็น ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า บี ที นะครับ ผมน่าจะพิมพ์ชื่อรุ่นผิดลงไปเมื่อกี้นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า ถ้าโค้ดนำหน้า ดี ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็คือยังอันนี้ไม่มีเน แต่ถ้ามี ดี เอ็น เอ็กซ์ ก็จะเป็นแผนที่นำทางมีเนนะครับ ซึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ฝากไว้เป็นความรู้นะครับ เผื่อท่านใดใช้อยู่นะครับ จริงๆ KENWOOD มันก็มี มีฟังก์ชันนี้ทุกเครื่องนะครับ อาจจะมือไปเผลอโดน นะครับ ไป ไปไปกดโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ สาธิตการทำงานตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราไปเผลอกด on ไว้ปุ๊บใช่ไหมครับ อ่า ลองมาดู นะครับ สมมติว่าเราเล่น อ่า เล่นแผ่นอยู่เนาะ ว่าเราเล่นแผ่นหนังอยู่นะครับ นะครับ
ตั้งแต่มื้อที่เลิกกับเจ้าบ่อยากเข้าไปฮอดเฟซ
ไปฮอดเฟ ซบุ๊ก
เปิดพ้อรูปเจ้า
เจ้า มันได้
ยามใดมันจม
เจอ
ก็ญ้อน
นะเดี๋ยว ลองดูสักพักหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอันนี้อาจจะ อาจจะเป็นแผ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง อยากให้เห็นอาการที่ไม่ใช่อาการคือเป็น เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่ เหมือนกับเป็น ออกแบบมาให้ให้ ให้คนขายหรือว่าลูกค้าทราบว่าเครื่องนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า จะได้บอกถูกนะครับ อ่าเนี่ยครับมาแล้ว <laughs> มาแล้วเนี่ย นี่สักพักหนึ่งปุ๊บเห็นไหมครับ สักพักหนึ่งอ่ามาแล้ว อ่ามาอีกแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าส่งวิดีโอคลิปมาบอกว่า อุ้ยเครื่องพี่ เอาไปเช็คมันรวนเหรอ ผมก็เลยบอกว่ามันไม่ได้รวนครับพี่มัน สามารถตั้งได้นะครับ ก็วิธีการตั้งก็คือนะครับเนี่ยครับมันจะวนอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆมันก็มี นะครับ มันมีเสียงนะครับสมมติว่าเล่นอยู่นะครับ วิธีตั้งค่าก็คือนะครับเข้าไปในเมนูนะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับให้กด reset ตรงนี้นะครับ reset ตรงนี้นะ ปุ่มสีแดงนะครับ ใช้เป็นปากกาก็ได้ครับหรือไม้จิ้มฟันก็ได้ครับกด reset ตรงนี้ ตืดนะครับ ให้ขึ้นเมนูแรกขึ้นมาครับ ตั้งค่าอันดับแรกตรงนี้นะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับเขาจะ off สาธิตการทำงานตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะต้อง off ไว้ถ้า on ไม่ได้ต้องเป็น off นะครับ KENWOOD ทุกรุ่นนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า บี ที หรือว่านำหน้าเป็น ดี ดี เอ็กซ์ หรือว่า ดี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เนี่ยครับให้ให้ off สาธิตการทำงานตรงนี้ ซึ่งซึ่งเมนูนี้มันจะมีอยู่ใน KENWOOD ทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครเผลอไปกดโดนก็ให้กดตรงนี้นะครับแล้วก็ มี เจ วี ซี ก็มีนะครับแล้วก็ Pioneer ก็มีมันจะมี demo อยู่นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษตรงนี้จะขึ้นคำว่า demo อันนี้เราตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ครับแบ่งปันแค่นี้นะครับท่านใดที่ใช้งานอยู่แล้วติดขัดในเรื่องของการใช้งานนะครับก็ inbox มาถามอย่างอย่างลูกค้าท่านนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็แบ่งปันกันแค่นี้นะครับ
เอ้ยจับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวกูสิเช็คให้เบิดมึง เนี่ย
You can check ไอ้บ่มี
ใช้รหัสมึงหยัง
<laughs>
เฮ้
โอ้โห กู
โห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 
กู กูบ่มีแบต
You have พิรุธ
What is พิรุธ
พิรุธ is mean something wrong.
You happy root.
It's about my job, look.
มันบ่แมน because you know want me to touch your phone.
<laughs>
อีหลีค่ะ มันว่าให้ยังบีจับโทรศัพท์มันนะคะ มึงมีพิรุธ
มึงแหละ มีพิรุธ